สวัสดีจ้า จากช่องตาแว่นยายนงค์คนบ้านนา นี่ยายนงค์พามาเบิงต้นเศรษฐีเรือนในค่ะ แต่ข้างก่อนพาไปเบิงต้นเศรษฐีเรือนนอก มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิงต้นเศรษฐีเรือนใน นี่คือต้นเศรษฐีเรือนใน สังเกตจาก นี่ค่ะ สังเกตจากเส้นสีขาวคือเส้นเศรษฐีนะคะ เส้นสีขาวนี่ มันอยู่ข้างในไหมคะ นี่เส้นสีขาวนี่มันอยู่ข้างในเนาะ นี่ นี่เส้นสีขาวอยู่ข้างใน เขาเอิ้นว่าต้นเศรษฐีเรือนใน นี่เส้นสีขาวจะอยู่ข้างในนี่ค่ะ ถ้าเส้นสีขาวอยู่ข้างนอก เขาเอิ้นว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ มื้อนั้นยายนงค์พาไปเบิ่งในสวนน่ะ เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เศรษฐีเรือนใน สังเกตจากตรงนี้แหละเนาะค่ะ นี่ สังเกตจากนี่แหละ นี่ที่มันความแตกต่างกันเห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันอยู่ตัวเส้นสีขาว อยู่ข้างใน ผู้ใดมีต้นเศรษฐีเรือนนอกเรือนในปลูกไว้บ้านเนี่ย จะเป็นสิริมงคลเนี่ยค่ะ จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านหลังที่ปลูก จะเป็นสิริมงคลกับบ้าน กับคนที่ปลูก จะให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ จะมีโชคมีลาภ หาไว้ปลูก นี่ค่ะ เศรษฐีเรือนใน การปลูกก็ปลูกง่ายง่ายค่ะ การปลูกนี่ เอาแบบนี้นะคะ นี่เอาเหง้า เอาแบบนี้นะคะ ไปปลูก นี่นะคะ เอาแบบนี้ นี่ไปปลูก เกิดง่ายง่าย เป็นไม้ประดับ ไม้สิริมงคล นี่ค่ะ ปลูกง่าย ผู้ใดมีปลูกก็จะให้โชคให้ลาภแก่คนที่ปลูก แก่คนที่อยู่ ออกดอกแฮ่งให้โชคให้ลาภ ว่าจะถืกเลขถืกเบอร์ถืกหวย ถ้ามันมีดอกไหมคะ ก็มีอยู่แค่ไอ้ต้นเดียวพุ่มเดียวนี่เนาะค่ะ นี่ หมู่นั้นก็มีแต่เศรษฐีเรือนนอก หายากนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนในนี่ จะหายาก ชอบมากๆ ค่ะ เอ้า ไปไสฮะ นี่ถ่ายเศรษฐีเรือนในให้เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ เจ้าไปตลาดติ
จักสิฮอดตลาดบ่ฮอดตลาดหรอก
ไปไสซั่นน่ะ
ทางบ้านนี่เจอหมดละทางบ้าน
ติ โอ้ย บ่พ้อจักเทื่อนะ
บ่ได้พ้อกันเทื่อ เป็นได๋ สำบายดี
เออ สำบายดีอยู่
อยู่บ้านนี่บ่
อยู่ คือไปแต่เช้าแท้
อ๋อ
ฮะ
อายุนั่นออก
ฮะ
เจ้าได้ออกจักปีแล้ว
โอ้ย เกษียณได้ 4 ปี 5 ปีนี่ตั๊ว โอ้ย เกษียณแต่โดนแล้วเด้ล่ะ บ่ ฮะ
ก็พัดเจ้าเกษียณก็บ่ใครเห็นปานใดนะ
<laughs> บ่เห็นกันจักเทื่อเนาะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าจนหัวหงอกหมดแล้วนี่ โอ้ย คือเก่าก็ใส่แต่เสื้อบักกะแลงจังซี่ล่ะอยู่บ้าน ไป โชคดี โชคดี ฮะ ติ เออ จ้า โชคดีเด้อนะ <laughs>